มาแล้ว
เอา
อ่ะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีเสาร์ที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับอยู่กับผมเหมือนเดิม
ครับ
เคประเด็นเด็ดแล้วก็ซีโอครับสิทธิ์ปากพนัง
วันนี้สามรอบ
สามช่องเหมือนเดิม
สามรอบสามเวลา
อ่ะคุณเกียงศักดิ์ดอกพิกุลอย่าลืมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ประการแรกก่อนนะฮะ
อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางสำหรับการติดตามคือช่องทาง YouTube
ของเคประเด็นเด็ด
อ่าก่อนเนี่ยของประเด็นเด็ดมวยไทยเนี่ยอ่าอ่าอ่า
อ่าประเด็นเด็ดมวยไทยอ่า
ก็ทั้งเพจแล้วก็ทาง YouTube เราก็คนที่ติดตามก็เกือบสองหมื่นแล้ว
แต่ว่าวันนี้อากาศไม่ค่อยดีนะขนมาตั้งแต่เช้านะ
อ่าฝนตกแต่เช้าแต่นักมวยทุกคนที่มาชั่งน้ำหนักว่าเช้าช่องสามนี่ถือว่า
อ่า พยายามทำกันจนได้
ผ่านไปหมดแล้วนะ
ผ่านหมดแล้ว
เทนเรทล่าสุดนะ
อ่า
เรทล่าสุดจากคุณการิก้าหาเนี่ยก็ขอบคุณด้วยแล้วคุณนัทานัทนัทพงศ์คุณคุณกรณ์นี่เข้ามารับชม
แต่วัน
ซูเปอร์ซูเปอร์แมนเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น
เพชรก้องฟ้า
เพชรก้องฟ้านะ
วันของโอม
อ่าวันของโอมนะตอนแรกเป็นซูเปอร์แมนสอธิริวัฒน์
ครับ
ตอนนี้เขาซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยก็
มาอยู่หอวันของโอมไปซ้อมอยู่อ่อนนุช
อ่าไปทำทะเบียนที่การกีฬาเรียบร้อยครับ
อ่าซูเปอร์แมนห้าสาม
ไอ้นี่คุณรู้จักว่าว่าใคร
ใครนะ
ไฮยีน่านะ
เออเฮ้ยซูเปอร์ห้าสาม
อ่า
ผาเด็ดศึกสิบเอ็ดแปด
อ่า
เรทตอนนี้นะนี่สิบเอ็ดสิบเอ็ดแปดแล้วก็แปะยิ้มสิบเอ็ดแปด
อ่าพอได้ที่เป็นพอได้
ก็ถือว่าต้องแต่เวลาต่อต่อไม่ต่อสิบเอ็ดแปดต้องต่อมากกว่านั้น
ห้าสาม
อ่าแล้วก็ยอดปัตตภีสิบเอ็ดแปด
เลือดไปไปต่อไม่ได้
ก็ไม่รู้แต่มันต่อแล้วสวัสดีคุณสนธยาสวัสดีคุณวีจำจำใจประจำวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกสิบแปดนะครับก็วันนี้ก็น้ำหนัก
ไปต่อไม่ แต่ว่าขอนแก่นฝนตกหนักเขาแจ้งมาแล้ว
อ่ะน้ำนงน้ำนุงน้ำหนักเมื่อเช้าเรียบร้อยมาแล้ว
ไม่มีปัญหาแล้วครับ
มาดูคู่แรกกันหน่อยครับ ไอ้เจ้าซูเปอร์แมนสอศิริวัฒน์หรือเปลี่ยนเป็นชื่อ
เพชรก้องฟ้า
เพชรก้องฟ้าวันของโอมนี่
วันของโอม อ่า
ดับเบิลยู L ดับเบิลยู บี เค นี่ก็ไปซ้อมอยู่แถวอ่อนนุชครับคนพัทลุง
ใช่
น้ำหนักไปปล่อยสี่สิบเก้าถึงห้าสิบกิโล ชกมาก็เกือบร้อย
ถูกต้อง
นี่ประมาณนี้นะนี่ก็ประเภทมวย อ่ามวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องหมัดต่อยแรงนะ
อ่า
ล่าสุดเขาไป ไปแพ้คะแนน ไปแพ้คะแนนในแซมสันครับสิงห์พลังทองมานะ
ใช่
ส่วนไอ้หยกมณีสนจากคาเฟ่นี่ว่าฮายีน่านี่เพชรสี่หมื่นใช่ไหม
เพชรสี่หมื่น
อ่านี่ก็ก็ซ้อมอยู่ที่
สวนจากคาเฟ่
สนจากคาเฟ่นะ
จังหวัดตรัง
อ่ะนี่ก็สูง สูงร้อยหกสิบห้าอายุสิบแปดปีน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบน้ำหนักปล่อยๆก็ไม่เสียเปรียบกัน
แต่ว่า จากโก้มั่นใจว่าตัวนี้เข้ารอบลึกเป็นมวยรอบนะ
ครับ อ่าเป็นเป็นถือว่าตัวตัวเต็งเหมือนกันตัวนะ
ไม่ได้ตัวเต็งคือเป็นตัวสำรองแต่จากโก้บอกเข้ารอบลึก
นี่ก็มวยซ้ายครบเครื่อง
เพราะเมื่อวานถูกหวย
อ่าสาดแข้ง
หนึ่งพันบาทตัวตรง
ต่อยหมัดฟันศอกประเภทบูดูดันนะสำหรับไอ้
จากโก้ จากโก้บอกต้องเป็นเครื่องนี้ก่อนถูกหวย
อ่าพันมณีนะ ล่าสุดเขาไปแพ้คะแนนเนี่ย
พยัคฆ์มานี่
ศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์มา
อ่า
ที่ราชดำเนินวันนั้นแพ้ก็วันนั้นก็ชกกันน่าจะประมาณสักร้อยสี่ปอนด์ไอ้ร้อยสามปอนด์วันนี้ชกร้อยสาม
ร้อยสาม ร้อยสามปอนด์
ซุปเปอร์แมนนี่ดูเนี่ยเต็มเวทนะ
วันนี้เป็นมวยรอบ
ไอ้พยัคฆ์มณีนี่ส่วนมากล่าสุดก็ชกกันสักร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมั้ง
ทั้ง
วันนี้
คู่เนี้ยคือปล่อยเวททั้งคู่ร้อยสามเนี่ยปล่อยทั้งคู่
นะคุณออสสวัสดีครับ
ปล่อยทั้งคู่นะ
ปล่อยคู่นะแต่ว่ากระดูกนี่ผมดูแล้วซุปเปอร์แมนน่าจะดูดี
ครับ อ่าซุปเปอร์แมนกระดูกดีกว่า
เรทเป็นต่อประมาณห้าสามสิบเอ็ดแปดนะ
อ่า
อ่ะออกใครคู่แรกออกรองหรือออกต่อ
คู่แรกเนี่ย
รองอย่างเดียวไม่ไหวนะมือขาวนะ
เฮ้ยมึงคนต่อกันยัง
อ่าวันเสาร์วันเสาร์ที่แล้ว
อ่าไอ้ยัง
เดี๋ยวเสาร์ที่แล้วค่อยมาย้อนกัน
อ่า
อ่า
คนต่อตายหมด
อ่าเอาคู่ออกคู่แรกไป
ผมบอกแล้วของแพงอย่าต่อที่เนี่ย
คู่แรก หนุ่มเมืองศรีเอามาแล้วเอาคู่แรกออกใครไปติด
คู่แรกจริงๆแล้วผมยังออกซุปเปอร์แมนแต่ว่าถ้าราคาแพงอย่าต่อ
อย่าต่อนะ
อย่าต่อ
ต่อแล้วไปโต๊ะไปนะ
เพราะเสียอันนี้ วันนี้จากโก้มั่นใจมาก
น่าจะก็มั่นใจนะ
จากโก้บอกผมดวงดีแล้วถูกหวยเมื่อวานแต่ว่าปิดเครื่องนี้
อ้าว โอเคเอาออกไปที่คู่แรก
เออ ออกที่ซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนนะออกมวยต่อนะใครบอกพิสิทธิ์ใครบอกพิสิทธิ์ให้มวยรองอย่างเดียวไม่ได้ออกต่อนะคู่แรกนะอ่ะมาดูคู่ที่สองหน่อยมวยรอบ
ครับ อ่า
top one ครั้งที่เจ็ด ระหว่างไอ้เจ้าเผด็จศึกต่อย้ำสวนกับไม้แหลมท่าแซะยาตัดแม่บอเช้าเผด็จศึกนี่มาร้อยสิบห้าพอดี
อ่า
ส่วนไอ้ไม้แหลมนี่มาร้อยสิบสี่จุดหก
สิบสี่จุดหกขาดจุดสี่
แต่ว่ามวยรอบครั้งนี้นะเผด็จศึกก็ซ้อมอยู่ต่อเย้มส่วนนะฮะนี่ก็อายุยี่สิบสองปีน้ำหนักปล่อยห้าสิบหกสูงร้อยหกสิบห้าชกมาก็
ต่อจากสวน ไม้แหลมซ้อมอยู่ที่
อ่าชกมาก็เจ็ดแปดสิบไฟ
ไม้แหลมซ้อมสอบุญมิตร
อ่ะนี่ก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดฟันศอก
อ่า
ส่วนอ่ามาไอ้ล่าสุดเข้าไป ชนะคะแนนไอ้ฤทธิ์เสตูแก้วสมฤทธิ์มานะ
ที่อยุธยา
อายุทยานะวันนั้นชิงแชมป์มวยไทยอาชีพนะ
ครับ ดับดับมวยไทยกับบิวอะไร
อ่า อ่า
ดับบิวเอ็มเอฟ
อ่า ส่วนไอ้ไม้แหลมเนี่ยไปซ้อมรอบนี้มาซ้อมอยู่สองบุญฤทธิ์
สอบุญมิตร
ของเสียดอนเขา
ครับผม
อ่าน้ำหนักปล่อยๆก็ห้าสิบหกกิโลสูงร้อยเจ็ดสิบห้าชกมาก็เจ็ดแปดสิบไฟครับผม
ใช่
นี่ก็ประเภทมวยเข่าเปิดเกมบู
ข้างหลังชนะตอง
ฟันศอกต่อยหมัด
ข้างหลังชนะตองเค
อ่ะล่าสุดก็ไป
ชนะตองเคที่ชุมพร
แพ้คะแนนนะดิ
ไม่ชนะ
แพ้คะแนนฉลามทองไหม
อ๋อที่ไอ้พูดถึงไม้แหลมใช่ใช่
อ่าอันนี้อันนี้ไอ้ไม้แหลมเนี่ยแพ้ฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาว
อ่า ที่
สงขลา
ที่ชนะ
อ่าวันนั้นก็ไปไปแทนเสนอแทนนะ
อ่าไปแทน
คู่นี้เรทมันอยู่ที่เผด็จศึกนะ
ครับ
พิสิทธิ์คิดว่าเผด็จคู่นี้เป็นไง
อ่าชอบผมชอบไปตึก
เผด็จศึกนะ
ไปตึก
พิสิทธิ์ก็ออกเผด็จศึกนะก็เป็นออกต่อยตัวนึงนะ
ความเก่า อ่าความเก่า
ออกต่อยตัวนะ
ครับ
นี่คือสองตัวสำหรับพิสิทธิ์สำหรับคุณแมนแล้วก็คุณ อ่าสารสิทธิ์ด้วยไม่ทักทายต้องขออภัยเอามาดูคู่งานเชมหน่อยเพิ่งได้เชมไปเดือนเดียวไอ้หมูกระทะยังไม่ได้คืนกันเลยกระทะไอ้ไอ้ไอ้กระทะที่ที่ไอ้
ที่อ่า
ที่ว่าสั่งมา
สั่งมาสั่งมา
ของไอ้เพชรแสนคมเนี่ยจิกกี้ยิมเนี่ย ครบเดือนพอดี
ก็อ่าพอดีเลย
ผมบอกว่าครบเดือนพอดีนะ เพชรแสนคมก็วันนี้ก็เป็นป้องกันแชมป์ครั้งแรกมั้ง
ครั้งแรกครั้งแรก
มาร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองส่วนไอ้เจ้าแป๊ะยิ้ม มาร้อยยี่สิบเอ็ดจุด
จุดแปด
จุดไม่ใช่จุดหก จุดสี่ด้วย
อ่า
นะขาดทั้งคู่ บุญเลิศมาแล้วครับ
คู่นี้นะผมบอกกันเลยว่า
อืม
แต่ไปยิ้มเนี่ยปกติเขาต่อยอยู่เวทสิบแปดนะ
อ่าคุณทุนน้องกีเข้ามานะผมและคุณประวรเข้ามารับชมนะ
แต่วันนี้ก็ปล่อยเวทมา
คือปล่อยมาทั้งคู่
ปล่อยมาทั้งคู่
เพราะทั้งคู่นี่ปกติชกอยู่ไม่เกินร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเก้า
ถ้าสิบแปดสิบเก้าเนี่ย
อ่ะ
ปล่อยมันมาทั้งคู่
มาดูฟอร์มของเจ้า
เพชรแสนคม
เพชรแสนคมหน่อย
สดเหลือเกิน
นี่ก็ประเภทซ้อมอยู่แจ็คกี้ยิมนะน้ำหนักปล่อยๆหกสิบกิโล
อ่า
สูงร้อยเจ็ดสิบสองชกมาเกินร้อยแน่นอน
สดมาก
นี่ก็ประเภทมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะควันศอกหลักเหลี่ยมดีนะ
ใช่
เหลี่ยมเข่าได้ดีมากล่าสุดนี่ไปชนะอ่าพลิกชนะเพชรอันดาไป
เป็นอะไรที่เนี้ยที่ออมน้อยอ่าใช่
ก็ได้แชมป์ไป วันนั้นก็วันนั้นร้อยเท่าไหร่ร้อยร้อยยี่สิบสองก็ได้แชมป์ไป
ร้อยยี่สิบสอง ใช่
ได้แชมป์เดือนวันนี้มา
ไปไปจะลองหมูกระทะยังไม่คืน
หมูกระทะกระทะเขาจะไม่เก็บเลย
อ่า
วันนี้มาป้องกันแชมป์แล้วอ่าทำไมคุณบริสนะเข้ามาแล้วชม
แจ็คแจ็คบอกได้ได้ฉลองต่อ
เออก็ยังไม่ยังไม่ต้องคืน
อ่ะ ไม่ต้องคืน
ไอ้หมูกระทะที่สั่งมายังไม่ต้องคืน
อ่า แต่ถ้าแพ้ก็กระทะต้องใส่ซองก่อนใส่คูก่อน
วันนี้ก็เจอกันไปแป๊ะยิ้มครับนี่ก็ สูงร้อยเจ็ดสิบห้านะน้ำหนักปล่อยห้าสิบแปดอายุยี่สิบสองปีชกมาก็เป็นร้อยเหมือนกัน
อ่า เป็นร้อยเป็นร้อย
นี่ก็ประเภทมวยสูงยาวเข่าแหลม
คือประเภทสูงยาวก็ดี
เปิดเกม
ทั้งคู่เลย
โอ้แต่ว่า
แต่สูงยาวก็ดีถ้าไม่ตีก็หมดตูดนะ
ล่าสุดไปชนะคะแนนไม่เอกฉันท์ตีใหญ่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมมาที่วันลุมพินี
วันลุมพินี
ช่วงหลังนี่ไปชกอ๋อก็ฮะชกห้ายกโดยห้ายกแล้วก็ล่า
สลับกันสลับกัน
ล่าล่าสุดก็มามวยมวยวัน
มวยกลุ่มพลังใหม่ต้องสลับกัน
เออ
ชกห้ายกมั่งสามยกมั่งห้ายกมั่งสามยกมั่ง
ก็คู่นี้ไปยิ้มเป็นต่อแน่นอนประมาณสิบเอ็ดแปดนะนะเขาไม่ได้ซ้อมที่เด็กเก้าเก้าครับใช่ครับเขาซ้อมมา
อ่า
อ่า
ใครใครไม่
ของวันของโอมไอ้คู่
ผมร้องวันกโอมที่โน่น
อ่อนนุชอ่อนนุช
อ่อนนุชอ่อนนุช
ประมาณนั้นตอนนี้คนโอมก็แยกย้ายหมดแล้ว
อ่อนนุชอ่อนนุช อ่า
ครอบครัวแตกแยกหมดแล้วแยกทัพกันแล้ว
เออ คือแยกกันมาหากินก่อน
อ่า อ่ามาดูคู่นี้ไปยิ้มเป็นต่อคู่นี้ผมว่าถ้าเป็นผมนะผมว่าหน้ารองคู่เนี้ย
แต่ผมยังชอบไปยิ้ม
อ๋อชอบต่อ
ชอบต่อ
อ่าพิธีก็ออก สามตัวต่อสามตัวเลยวันนี้มามา
อ่า
มาชก
มาแปลกมาแปลก
ชกชกแปลกเนี่ย
อ่า
ชกแปลกเดี๋ยวกรรมการไล่ลงได้นะ
เฮ้ย
<laughs> พิธีออกไปยิ้มแต่คู่นี้ผมออกรองผมยังชอบไปที่อ่าเพชรแสนคมนะสวัสดีเข็มเฮปปี้มาด้วยลูกศิษย์คุณมาแล้ว
อ่า เฮ้ย
อ้าวมาดูคู่ที่สี่ในหยกพยัคฆ์ต่อเยี่ยมสวนร้อยเก้าเจอกับยอดปัตตภีสิงห์จตุรัสนี่ก็ร้อยเก้าว่าเช้าหยกอ่า
ยกไปยักษ์ลดหนึ่งจุดหก
หยกพยัคฆ์ลดหนึ่งจุดหกส่วน
ไอ้ยอดมันนี่ยอดหนึ่งจุดสอง
อ่าลดหนึ่งจุดสองนะ
ครับ
ส่วนคู่แรกนะก็ลดพอๆกันนะเอามาดูกันหน่อยนี่ก็ซ้อมอยู่ต่อเยี่ยมสวนนะหยกพยัคฆ์นี่นะสูงร้อยเจ็ดสิบสองน้ำหนักปล่อยห้าสี่ชกมาก็หกเจ็ดสิบไฟนี่ก็ประเภทมวยเข่าเปิดเกมขวางหน้า
อ่าใช่
ล่าสุดเขาไปพลิกชนะคะแนนไอ้ยอดปัตตภีคนนี้มา
คนนี้มาที่ชนะ
ที่ชนะนะ
สงขลา
นะวันนี้ก็เจอกันยอดปัตตภีอีกครั้งหนึ่ง
แต่ยอดปปีข้องใจขออีกที
อ่าขออีกทีขออีกที
ขออีกทีเพราะวันนี้มาร้องสาววัดแกะ
อ่ายอดปัตตภีก็น้ำหนัก
เอ็นนิ่งมวยไทย
ปล่อยปล่อยห้าสิบห้ากิโลสูงร้อยหกห้าชกมาก็เกือบร้อยเหมือนกันนะ
เป็นร้อนกันแหละ
อ่ามวยบูเตะขาต่อยหมัดฟันศอกวงในไล่แขนนะล่าสุดก็ไปนี่แหละพลิกแพ้คนนี้มา
อ่าใช่
วันนั้นก็คือเจ้าบ้านทั้งคู่นี่
ชาวบ้านทั้งคู่
แต่ว่าเขายกให้หยกพยัคฆ์
ยกไปยัง
แต่วันนี้มาเจอครั้งหนึ่งแต่เรทไอ้ยอดปัตตภีเป็นต่อนะ
วันนี้คุณลองหยกไปยักไป
นี่ยอดวันนี้เป็นต่อห้าสามเนี่ยมั้ง
ก็จะ เฮ้ยต่อไม่ได้
เนี่ยเนี่ยยอดวันนี้สิบเอ็ดแปดด้วย
ผมบอกหยกไปยักนะตัวนี้นะ
ครับ
อนาคตยอดมวยนะ
อ่าสวัสดีมาเทียสนะครับอ่ะ
อนาคตยอดมวยนะ
นี่ยกพยักอันนี้ยอดปฏิพีเป็นต่อมวยแพ้มานะ
ลองคุณลองหยกไปยักไป
ยองนะ
ลอง
วันนี้ก็เอาพิสิทธิ์ออกไปที่รองยกพยักต่อแย้มส่วนอ่ะ
จำผมไว้ ลองไปลองไป
โอ้วันนี้มาแปลกต่อสามตัวรองหนึ่งตัวสวัสดีคุณอิงด้วยฮะที่เข้ามารับชมเอาเดี๋ยวมาทวนกันของพิสิทธิ์หน่อยนะ
ลองไป อ่า
แหม่ มันยังไงเนี่ยมวยวันนี้พิสิทธิ์ออกให้มวยปกติเนี่ยแกมวยรองนะวันนี้มาต่อเลยแปลกคนซะแล้วชกผิดฟอร์มเนี่ย
เออวันนี้ชอบซูเปอร์แมน
อ่าเหมือนเหมือนฉลามขาววันซื้อนะชกผิดฟอร์มนะปกติถอยนะวันนั้นเดินกรรมการหน้าไล่จัง
อ๋อ อ่า ไล่ไม่ได้ชนะ
<laughs> คู่แรกพิสิทธิ์ออกไปที่
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนหรือว่าเพชรก้องฟ้า
อ่าครับผม
อ่ะคู่ที่สองออกไปที่
ปฏิทึก
ประเด็จศึกมวยต่อ
อ่า
คู่เอกก็ยังออกไปที่แป๊ะยิ้มก็มวยต่อ
ไปยิ้ม อ่า
แล้วก็คู่สุดท้าย
ยกพยัก
ออก ออกรองยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนนี่คือสี่คู่ของพิสิทธิ์ปากพนัง
ครับผม อ่า
ขอบคุณสองร้อยกว่าท่านที่เข้ามารับชมคุณสิทธิชัยคุณเสมียนนะครับ
แล้ว
แล้วก็คุณแกะคุณไอ้เคเคเวปปี้คุณอานันท์
ลุงเท่งรองตั้งแต่ตั้งแต่จดทะเบียนหัวหน้านะไม่ไม่เคยฟังเลยนะ
อ่าแล้วก็อ่าเข็มทิศจากอาจารย์กองหทัยราชครับหน้าตาสดใสดูหวยวานเมื่อวานนี้ได้มาสองใบผมหนึ่งศูนย์เก้าข้างหน้า
อ๋อ แต่ว่าจากโก้
<laughs>
ตัวถูกตัวตรงนะใต้ดินหนึ่งพันบาทไปเครื่องหนีทีมาเลย
อ่าอ่าสวัสดี เออสวัสดีคุณโชคโคราชแล้วก็ออสที่เด็กเก้าสิบเก้าเข้ามาแล้วชมด้วย
ตามจริงเป็กโก้ไอจากโก้จะมานะวันนี้
ครับ
พอถูกหวยไม่มาเลยนะ
ไม่มาเลยเอามา
ไม่มาเลย
มาทวนบวยหูรุจเจ็ดสีคุณเอ่อเท็ดแบร์ทีโอต่อเบกเวลอ่ะ
อ่า
คู่หนึ่งออกไปที่
เพชรก้องฟ้า
เพชรกองฟ้าหรือว่าซุปแมน
หรือซุปซุปเปอร์แมน
คู่สองไปได้ศึก
ไปเทึก ผู้รามไปยิ้ม
นี่คือสามตัว
สามตัว
สองตัว
สองตัวก็ผมชอบไปยิ้มหยกไปยัก
แปะยิ้มกับหยกพยักนะ
หยกไปยัก
ก็ต่อแปะยิ้มแล้วก็ไปรองหยกพยัก
ร้องหยกไปยัก
ตอนนี้อ่ามีใครมีของดียังมือรองได้นะ
อ่าใช่
แล้วก็ตัวเดียวโดดๆเลย
ตัวเดียวโจดๆเนี่ยผมชอบไปยิ้ม
แปะยิ้มนะก็คือตัวเดียวโดดๆออกไปที่แปะยิ้มสวัสดีคุณประกิตแล้วก็หลายๆคนนี่คือสองร้อยท่านที่เข้ามารับชมเช้านี้อย่าลืมฝากช่องทางไว้
ครับ อ่า
ยูทูบติดตามว่า
อ่าแล้วก็แล้วก็อย่าลืมติดตามมวยวุฒิอ่าวุฒิไม่วุฒิอะไรหรอ
วุฒินครธม วุฒิวุฒิวุฒิอาทิตย์แย้มวุฒิวุฒิว่าได้ขิงนะอ่าแล้วก็คุณสราวุธเนี่ยเข้ามารับชมนะแล้วก็เจ๊จันนี้ก็ยังเจอกันที่ตะวันนา
อ่า วุฒิอ่า จำไม่ได้วันพุธเราเจอน้ำเนิน
จัดอีกกี่เดือนหรือว่ายาวๆห้าสิบนะหรือว่าอาจจะมาจัดอ้อมน้อย
ยังไม่ห้าสิบห้าสิบ อ่า ใช่ใช่โอ้มันมันมันโอกาสเป็นไม่ได้ถุง
ไปไม่ได้สูงนะอาบุญนำจันจวงแล้วอีสานใต้ตัวไรตี้นะครับมารับชมนะอ่ะเดี๋ยวลาไปก่อนจันนี้ไม่ได้
ครับผม